สวัสดีครับพบกับช่อง เจ เค นะครับ วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องพลังงานความร้อนนะครับ พลังงานความร้อนนะครับ คือพลังงานรูปแบบหนึ่งที่สามารถเคลื่อนที่ได้โดยเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำนะครับ มีตัวแปรเป็นตัวแปร Q หน่วยหน่วย เอส ไอ นะครับก็คือจูล ตัวย่อคือ J แล้วก็แคลอรี่ ตัวย่อ ซี เอ แอล นะครับ โดย หนึ่ง แคลอรี่ แคลอรี่ นะครับ จะเท่ากับ สี่จุดสอง จูล นะครับ อุณหภูมิระดับความร้อนนะครับ มีตัวแปรเป็นตัวแปร T เอส ไอ นะครับ ก็คือ เคลวิน ตัวย่อคือ K แล้วก็มันก็จะมีองศาเซลเซียสนะครับ ตัวย่อคือ C ฟาเรนไฮต์ ตัวย่อคือ F โรเมอร์ ตัวย่อคือ R นะครับ โดยสูตรที่เราใช้หาอุณหภูมิอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็คือ C ส่วน ห้า เท่ากับ K ลบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ส่วน ห้า นะครับ แล้วก็เท่ากับ F ลบ สามสิบสอง ส่วน เก้า เท่ากับ สอง ส่วน สี่ นะครับ แล้วผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เดือดของมันนะครับก็คือองศาเซลเซียส จุดจุดเดือดขององศาเซลเซียสนะครับก็คือ หนึ่งร้อย จุดเดือดของเอ่อองศาฟาเรนไฮต์นะครับก็คือ สองร้อยสิบสอง จุดเดือดขององศาโรเมอร์นะครับก็คือ แปดสิบ แล้วก็จุดเดือดขององศาเคลวินนะครับก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเอง จุดหลอมเหลวของมันนะครับก็คือองศาเซลเซียสก็คือ ศูนย์ เอ่อ ฟาเรนไฮต์ก็คือ สามสิบสอง แล้วก็เอ่อโรเมอร์เท่ากับ ศูนย์ เควินนะครับเท่ากับ สองร้อยสิบสาม สองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปการใช้สูตรการหาองศาให้ดูนะครับ แล้วก็มาต่อไปนะครับก็คือเครื่องที่เราใช้วัดอุณหภูมินะครับ คือเทอร์โมมิเตอร์นั่นเอง เทอร์โมมิเตอร์นะครับ มันแบ่งได้สองลักษณะ สองแบบนะครับ ก็คือแบบกระเป๋อและแบบดิจิตอล เรามาฟังเรื่องเกี่ยวกับแบบกระเป๋อกันเลยดีกว่านะครับ ตัวเครื่องทำด้วยหลอดแก้ว บริเวณปลายหลอดเป็นกระเป๋อที่บรรจุของเหลวอยู่ภายใน ของเหลวนั้นอาจจะเป็นปรอทหรือแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับ เมื่อนำไปวัดอุณหภูมิของสารนะครับ หากสารนั้นมีความร้อนสูงกว่าเทอร์โมมิเตอร์ ความร้อนจากสารก็จะถ่ายโอนไปสู่เทอร์โมมิเตอร์ บริเวณกระเป๋อที่มีของเหลวบรรจุอยู่ เมื่อของเหลวได้รับความร้อนนะครับ จะขยายตัวและไหลไปตามหลอดแก้วที่มีสเกลนะครับ บอกระดับอุณหภูมิ จนกระทั่งเข้าสู่สมดุลความร้อน ของเหลวก็จะขยายตัวจึงอ่านค่าอุณหภูมิของสารนั้น เทอร์โมมิเตอร์นะครับ แบบดิจิตอล ภายในมีไมโครชิปที่ทำหน้าที่เปลี่ยนกระแสไฟฟ้านะครับ เป็นตัวเลข วิธีการใช้งานเทอร์โมมิเตอร์แบบกระเป๋อนะครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ จุ่มเทอร์โมมิเตอร์ด้านที่มีกระเป๋อลงในสารที่ต้องการวัด โดยไม่ให้เทอร์โมมิเตอร์นะครับ สัมผัสกับภาชนะที่บรรจุสาร และให้เทอร์โมมิเตอร์นะครับ อยู่ในลักษณะตั้งตรงในแนวดิ่ง สอง นะครับ อ่านค่าอุณหภูมิเมื่อระดับของเหลวในเทอร์โมมิเตอร์นะครับ หยุดวิ่ง หยุดนิ่ง โดยให้สาย อยู่ในระดับเดียวกับของเหลวในเทอร์โมมิเตอร์นะครับขอจบการนำเสนอ เอ้ย ขอจบการสรุปเนื้อหา แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ